ไปดูผลนะครับจากการที่นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยได้ไปเป็นผู้แทนของหน่วยงานภาครัฐทั้งหมดนะครับไปพบปะกับนักลงทุนชาวจีน เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับเขานะครับเพื่อที่จะได้มาลงทุนในประเทศไทยนะครับล่าสุดมีบริษัทเฟอร์นิเจอร์ยักษ์ใหญ่อย่างซีบอมนะครับเป็นบริษัทเฟอร์นิเจอร์ยักษ์ใหญ่จากจีน
ค่ะ
เตรียมที่จะทำตลาดและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ครั้งแรกในประเทศไทยด้วยครับ โดยเรื่องนี้นะครับทางด้านของนายอธิษฐานเพชรรัตน์ตัวแทนของบริษัทซีบอมแห่งประเทศไทยได้บอกว่าการพัฒนาอย่างรวดเร็วและของอุตสาหกรรมการตกแต่งบ้านของประเทศไทยได้ดึงดูดความสนใจของนักลงทุนต่างประเทศอย่างมากเลยโดยเฉพาะจากประเทศจีนเพราะว่าแม้ว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 จะส่งผลกระทบต่อทุกสาขาอาชีพในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาแต่อุตสาหกรรมการตกแต่งบ้านของไทยนั้นยังคงมีมูลค่าของผลผลิตเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ 160,000 ล้านบาทด้วยก็เลยส่งผลให้ไทยเนี่ยเป็นผู้ส่งออกเฟอร์นิเจอร์รายใหญ่อันดับที่ 25 ของโลกจากแรงผลักดันของนโยบายรัฐบาลของไทยประกอบกับประเทศไทยมีความได้เปรียบด้านทรัพยากรที่เป็นเอกลักษณ์ในด้านวัตถุดิบนะครับไม่ว่าจะเป็นหวายนะครับไม้ยางต่างๆดังนั้นบริษัทซีบอมบริษัทเฟอร์นิเจอร์ยักษ์ใหญ่จากจีนจึงเตรียมที่จะทำตลาดและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ครั้งแรกในประเทศไทยตั้งเป้าหมายนะครับภายใน 2 ปีนี้จะสามารถขยายสาขาในไทยได้มากกว่า 10 สาขาทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดซึ่งต่างจังหวัดที่เขาดูเอาไว้อย่างเช่นภูเก็ตชลบุรีและระยองครับ
ค่ะ บริษัทซีบอมเนี่ยก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1998 นะคะ เป็นผู้บุกเบิกอุตสาหกรรมตู้ครัวของจีนค่ะ ปัจจุบันนี้เน้นการวิจัยและพัฒนาการออกแบบการผลิตและการขายของตกแต่งบ้านตามสั่งทั้งหมด ได้รับการรับรองทั้งในประเทศและต่างประเทศมากกว่า 60 รายการค่ะ
ซึ่งมากกว่า 60 รายการที่ว่านะครับอย่างเช่นใบรับรองการติดสลากสิ่งแวดล้อมของจีนส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์เครื่องเรือส่งออกเครื่องเรือนนะครับส่งออกไปยังออสเตรเลียอเมริกาเหนือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และที่ตะวันออกกลางรวมไปถึงนะครับเป็นซัพพลายเออร์คุณภาพสูงนะครับให้กับโรงแรม 5 ดาวในระดับนานาชาติอีกด้วยครับ